ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้ท่านกำลังเบิ่งช่องมานาเฮาครับ นี่คือห้องนวดของ มานาเฮารีสอร์ทนะครับ มื้อนี้ก็มีคนมานวดในภาคเช้านวดไปแล้วนะครับ แต่พอสักก็บ่เคยนวดเคยนวดจักเทื่อ มื้อนี้ก็อยากลองนวดลองเบิ่งตอนนี้หมอนวดก็พร้อมแล้ว นี่ก็ นี่ครับ สถานที่ห้องนวด หมอนวดก็พร้อมแล้วนะครับ เอาขออนุญาตตั้งกล้องกันครับไป อืม ไปนวดกันไป เป็นแม่ ติดตามเบิ่งไปนำกันครับ ขั้นตอนนวดจะเริ่มต้น หมอนวดเฮานี่ก็ เป็น เกษียณมาใหม่ๆครับทำงานอยู่โรงพยาบาลเขื่องใน มีประสบการณ์มาหลายปีครับ ทั้งนวดผ่อนคลายทั้งนวด รักษา มื้อนี้ ถ้าหมอนวดถามว่านวด จุดใดเน้นจุดใด ก็ส่วน ภาพรวมก็อยากเน้นนวดผ่อนคลายครับ ให้เพิ่น เบิ่งเส้นต่างๆที่ เราทำงานเนาะ ย่างไปย่างมาอยู่มานาเฮานี่แหละ ย่างไปให้อาหารกุ้ง หรือก็ย่างไปเบิ่ง ข้าวอยู่นา ไปอัดน้ำเปิดน้ำปิดน้ำ เบิ่งทั่วๆไป มันก็ได้ย่างเนาะ ก็เน้นอยู่ขานี่แหละครับเน้นอยู่ขา ตอนนี้ผมกำลังเริ่มเบิ่ง เบิ่งจากเท้าขึ้นมา พอค่ำไปนี่ ขอถามหมอได้บ่ บางเทื่อก็สัมภาษณ์หมอไปนำเนาะ พอค่ำไปนี่ ในการนวดเบิ่งเส้นอยู่เท้า ถ้าบ่อนใดมัน มันผิดปกติก็รู้เลยบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อืม
นี่คือ ปวด ปวดเอว ปวดดูจุดฝ่าเท้าจ้ะ
อืม ตอนนี้กดจุดฝ่าเท้าเพื่อ
สะท้อนหลัง
เพื่อ เพื่อคลายความปวดเอวบ่ครับ
แม่นจ้ะ
นี่ เนี่ยบอกเพิ่นแต่ต้นว่า อืม บางเทื่อมันก็ปวดขาปวดเอวนี่ละว่าซั่น พอรู้ปัญหาเพิ่นก็เลยจับทันทีเลย พอเริ่มนวดเพิ่นก็ ตอนนี้กำลังกด กดฝ่าเท้า กดฝ่าเท้าในจุดที่แก้ที่ว่าปวดเอว บางเทื่อมันก็ปวด เราบ่ได้ยกของหนัก แต่ว่ามัน มันก็อาจสิเป็นไปได้เนาะ มันก็ปวดธรรมดาเนาะ
แม่นจ้ะ
มีความรู้สึกว่ามันก็คลาย นวด นวดจุดนั้น กดจุดนั้นรู้สึกว่ามันมา มันมาส่งมาฮอดเอวคือว่าล่ะ นวดอยู่โรงพยาบาลมาจักปีครับ
แต่ปีสี่ศูนย์จ้ะ จนฮอดหกหกจ้ะ
สี่ศูนย์
โอ้หกสี่
สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ หกสี่ โอ้ ยี่สิบสี่ปีเนาะ
จ้ะ
ลูกค้าของอำเภอเขื่องในก็ว่ามัน ยี่สิบกว่าปีนี่คนรู้จักหมด
อืม
แม่นางครับ ชื่อเพิ่น เพิ่นผ่านการอบรมมา จักชั่วโมงก่อนที่ว่าสูงสูงสุดน่ะ
สูงสุด สามเจ็ดสองชั่วโมง ไปอยู่ ฝีมือแรงงานนั่นสามสิบชั่วโมง เรียนเพิ่มอีก
อืม
กรมแรงงานก็ ผ่าน ไปอบรมอยู่ กระทรวงแพทย์แผนไทยสามเจ็ดสองชั่วโมง
เจ็ดสิบสอง
สามเจ็ดสอง
โอ้สามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมง
แม่น
อยู่กระทรวง
กระทรวง แม่น
อืม
ผู้ช่วยกระทรวง กระทรวงแพทย์แผนไทย
อืม
ที่แรกก็ กระทรวงแผนไทยมาอบรม อ่า ร้อย ร้อยยี่สิบชั่วโมง ก็ไปเรียนเพิ่มอยู่อีกอยู่สารพัดช่างสามสิบชั่วโมง
อืม
ก็มาอบ อบรมต่ออีกกระทรวงแพทย์แผนไทยมาให้ อ่า กระทรวงยอมรับคือสามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมง เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทย
อืม ตำแหน่งผู้ซอย
แม่น ตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์แผนไทย
อืม ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มี ประสบการณ์ในในด้าน อบรมด้านทฤษฎีนี่ มาพอสมควรแล้วก็ ประสบการณ์ในด้านภาคปฏิบัตินี่ก็ มากกว่ายี่สิบปี เพิ่นก็อยู่นี่แหละครับเพิ่นอยู่บ้าน สร้างทออำเภอเขื่องในนี่แหละครับ พอมาในห้องก็อยู่สร้างทอครับ เกษียณมาแล้ว เพิ่นก็เลย มาซอยทางมานาเฮา นะครับ เอาตอนนี้ก็ ไปทำงานโรงพยาบาลอีกแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ เพิ่นจ้างต่อเป็น อ่า เป็นเหมาจ่ายจ้ะ
โรงพยาบาล มีนโยบายจ้างต่อ คนไข้บ่แม่น
<laughs>
ดีใจบ่กลับไปอีก
แม่นจ้ะ บ่จองไว้บ่ได้นวด ต้องจอง ถ้าจะไปโรงพยาบาลก็จอง ถ้าไม่จองไปโลดไม่ได้นวด
ถ้าอยากนวดกับแม่นางก็ต้องจอง แต่เป็นหยังคือมานวดมานาเฮาได้ เพราะว่าเพิ่นมานวดวันเสาร์อาทิตย์ครับ กับวันหยุดที่ทางราชการหยุด กับวันที่บ่ได้ไปทำงานโรงพยาบาล เพราะว่า เอ่อ ไปโรงพยาบาลนี่ ก็ไป ไปบ่ได้เต็มเดือน แค่บ่ถึงยี่สิบมื้อ แต่ละเดือนแต่ละเดือน
สิบสองวัน
สิบสองบ่
จ้ะ
สิบสองมื้อ นอกนั้นเพิ่นก็ว่าง เลยให้เพิ่นมาซอยทางนี้ครับ ถ้าหากว่าสิมา มานาเฮานี่ มื้อใดเพิ่นว่างก็มาได้ในวันราชการ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือวันเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นี่ อยู่ครับ มานาเฮาสามารถเปิด จับ จับแต่ละจุดนี่รู้สึกว่า จับถูกเส้นไปเลยครับ จับจุดนี้ กดจุดนี้ มันก็สะท้อนมาฮอด ฮอดลำตัวไปเลยครับ มันอยู่เท่าก็ขึ้นมาฮอดพี่ ฮอดลำตัวฮอดท้องพุ่นล่ะ กรณีใดแน่ที่เพิ่นว่านวดรักษานวดผ่อนคลายนี่ นวดรักษานี่เป็นแนวใดบัด
ปวดสะบักจม ปวดหลัง
โอ้สะบักจม
อ่า สะดับเพชร สลับเพชร ขัด ปวด มึนชา ได้จ้ะ พวกมึน ไหล่ติด
อืม พวกนี้
มีอาการแก้ไปตามอาการจ้ะ
อืม ถ้าอาการแนวใดเราก็รู้เลยว่ามันติดขัดบ่อนหั้นบ่อนนี้
แม่นจ้ะ
ก็ต้องนวดออก เฮ็ดให้เส้นผ่อนคลาย หรือดึงออกที่มันจม จั่งสะบักจั่งซี้ แปลว่ามันเส้นจมบ่หรือจั่งใด
พวกเอ็นเขาเกลี้ยง
โอ้ เอ็นเข้าเกลี้ยง ถ้ากินยาล่ะ
กินยา ไปกินได้แต่ยาหายปวดมันก็ขึ้นอีก
อ๋อ
ถ้านวดไปกินยาแล้วหาย เพราะว่าเส้นมันตึง เส้นมันคลายมันก็ เฮ็ดให้การผ่อนคลายก็บางคนก็หาย
อ๋อ มันกินยานี่ก็แปลว่ากินแก้ปวด
แม่นจ้ะ
แต่มัน มันเส้นมันก็อยู่คือเก่า
แม่นจ้ะ
อืม เพราะฉะนั้น วิชาการนวดนี่ก็ต้องมีความสำคัญ จั่งใดก็ตามก็ต้องมาดึงออก
แม่นจ้ะ ถ้าบ่ดึงออกก็บ่หาย ฉีดยาก็ไม่หาย
มาแก้ออก มานวดออก อืม เรารู้ได้จั่งใดบัดว่า นวดแล้วแล้วมันเส้นมันออก มันหย่อน มันผ่อน มันคลาย มันเซา
ก็คนที่ถูกนวด ประเมิน
อืม
คนที่ถูกนวดประเมินว่าเออดีขึ้นค่อยหายประมาณนี้
อืม แต่กินยามากก็บ่หาย
แม่นจ้ะ หมายถึงว่ากินยามาหลายโลดมันบ่เซา หลายเทื่อแล้วมันบ่เซา
อืม
นวดนี่มันก็การลดการใช้ยา ผ่อนคลาย
เป็นวิชา นวดแผนไทย เป็นมรดกภูมิปัญญาเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าคนนวด นวดมาแล้ว เอ้า จั่งเอ็นเข้าเกลี้ยงนี่แหละ นวดออกมาแล้ว มีโอกาส อยู่ได้โดนปานใดบัดหรือเป็นอีกหรือจั่งใด
ถ้าเราบ่ไปเฮ็ดเวียกหนักหรือไปดึงสิ่งของจั่งซี้มันก็ได้โดนอยู่จ้ะ ถ้าเราไปเฮ็ดเวียกหนักก้มก้มเงยเงยมันอาจจะเข้าอีก
อืม
มิฉะนั้นเราก็เลย ทำได้แต่ว่าอย่าเฮ็ดหนักคือเก่า
มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าคนเป็นนานนี่ก็สิได้เสียได้เว ใช้เวลาแหน่หน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นปุ๊บมาปั๊บนี่ก็โอเค มันก็สิหายในระยะนั้น ว่าเซาคามือจั่งซั้นนะ ถ้าเราเป็นนานนานปีสองปีหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ก็ต้องใช้เวลา
อืม อืมมันต้องมานวดหลายเที่ยว
แม่นจ้ะ ส่วนมาก ส่วนมากคนเรานี่ก็สิบ่ค่อย บ่ค่อยเป็นปุ๊บมารักษาปั๊บนะ มีแต่ไปกินยาก่อน
กินยาแล้วก็อดเอาอดเอา
นะ ไป กินยาไปฉีดยา หมด หมดทุกวิถีทางที่กินยาแล้วก็จั่งมานวด มันก็นานมันก็โดน ถึงว่ามันหายบ่มันหาย เวลาเราไปทำงาน เอ้ย เขาบ่อยู่บ่เซา เขาไปหว่านปุ๋ยหว่านข้าวแบกหญ้า ก็เข้าดีได้อีกคือเก่าจ้ะ มิฉะนั้นเราก็ค่อย พยายามลด ลด ทำงาน เขาคือเอิ้นว่าบาดเจ็บตอนทำงาน ตอนทำงานคือ หนึ่งไปแบกหญ้า สองเกี่ยวหญ้า
บาดเจ็บจากการทำงาน
ประมาณนี้ แม่น เขาเอิ้นบาดเจ็บจากการทำงาน คือยกของหนัก ถ้าเรานั่งยกก็สิบ่ปวดหลัง ถ้าเรานั่งยกค่อยเอาขึ้นนี่ มันก็สิบ่แพ้หลังเรา ถ้าปวดไปปวดมาเขาก็บอกว่ากระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกเคลื่อน กระดูกปิ้น กระดูกอ้าประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่ามันผิดผิดผิดรูปแบบ
แม่น
พอคนที่ว่าเป็นกระดูกทับเส้น
แม่นคือ
อยู่อยู่ก็ไปเอี้ยวตัวแล้วก็ดึงขึ้นแรงๆ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าร่างกายช่วงนั้นบ่ได้วอร์มเดะ
แม่น
แต่นักกีฬาเขาวอร์มก่อนนี่โตแล้วเอามายกนี่ซอยแหน่ว่าติ
อืม แม่น
บ่ทันได้วอร์มแล้วไปยกเอี้ยวๆเลยผิดเส้นเอาที่นี่กระดูกทับเส้นบัดมัน
กระดูกทับเส้น
มันมันทับใหม่ๆนี่ออกได้บ่บัด
มัน มันก็ได้บ่ มันก็ถือว่าได้ มัน มันก็ต้องผ่อนคลายบ่ให้กล้ามเนื้อมันตึง ถ้าตึงกล้ามเนื้อมันตึงมันก็เฮ็ดให้เราปวดได้ก็คือเราต้องนวดคลายช่วงที่มันทับเราก็บ่ไปวุ่นวายมันต้องบ่ต้องไปเฮ็ดตอนที่ ตอนที่มันเป็นน่ะ เป็นกระดูกทับเส้นนั่น
เออตรงที่มัน
ที่จุดน่ะ จุดเขานั่น
อืม จุดที่เขามันทับเนี่ยเราเฮ็ดบ่ได้
แม่นจ้ะ เราต้องเฮ็ดคลายขา ขาตึงแขนตึงนี่มันก็สิเฮ็ดให้มันปวดได้
อืม เพราะฉะนั้นกระดูกทับเส้นนี่เขาบ่ให้ไปนวดบ่หัน
แม่นจ้ะเขาก็นวดขานวดหยังไปเขาให้
มันมันต้องแก้ยากเนาะบางเทื่อก็ต้องไปผ่าตัด
ถ้ามันทับแล้วใช่
มันเข้าไปแล้วนี่ มันเวลาเรานวดนี่เราต้องนวดทางอื่น
แม่นนวดผ่อนคลายบ่ให้มันยึดเส้นตัวนั้น
อืม อืม เรื่องเรื่องนั่นก็เป็นเรื่องของหมอไป
แม่นกระดูกทับเส้นมันเป็นกระดูกไม่ใช่เส้นเอ็น
อืมแต่
มันเป็นกระดูกไปแล้ว
ของพวกเราสิแก้แก้เรื่องเส้นเอ็นเนาะเอ็นกับเนื้อนี่เนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
มันก็สามารถจัดระบบเส้นได้
แม่น
แต่นี่มันไปไปติดกับกระดูกบาด
แม่น
เราบ่สามารถ
บ่ได้จ้ะ
อืมเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เราสิแก้ได้สะบักจมเอ็นเขาเกลี้ยงอ่าปวดร้าวลงไหล่ปวดร้าวขึ้นหัวนั่นคือเขาแก้ได้แล้วก็ขัดสะโพกนี่เขาก็แก้ได้เส้นได้เพราะว่าสัตว์สะโพกมันก็เป็นเส้นบ่ได้เป็นกระดูก
ปวดสะโพกนี่ดิ
นั่นแหละขัดสะโพกปวดสะโพกนี่
โอ้ขาสะโพก อ๋อ
ก็คือพวกกระดูกทับเส้นนี่มันจะมึนชา
อืม แต่ถ้าปวดสะโพกนี่มันก็หายได้
แม่นจ้ะ
เอ้า มันแก้ไสนี่ปวดสะโพกนี่
เขาก็แก้จุดจุดเด่นของมันก็คือฝ่าเท้าคือเก่า
อ๋อ อ๋อ มิน่าล่ะ ปวดเอว ปวดสะโพก
แม่น
มันปวดสะโพก
นะ
ก็บ่ต้องไปแก้อยู่ตรงสะโพก
แม่น
มาแก้อยู่ตรงเท้าฝ่าเท้านี่ละ
จ้ะ
อืม
มาฝ่าเท้านี่ข้างข้างสะนองเขานี่มาหาตุ้มพองนี่มันคือเป็นกระดูกสันหลังเราต้องแก้ตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็ตรงที่หัวปุ๊หัวเอิ้นองค์โปรตีนนี่เนาะ
อืม
องค์โปรตีนมันก็จะมีหมวกไตกระเพาะอาหารไหล่พวกปวดไหล่มันก็จะอยู่ฝ่าเท้าที่ไป
อืม
เนินเนินฝ่าตีนเฮานี่มันก็สิเป็นแก้ปวดไหล่นี่เขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้นนี่เนินบ่นี่เนินตีนบ่นี่หรือจั่งใดนี่เขาเอิ้นหลังเท้านี่
อืม มีหลังเท้า
นี่หลังเท้า
ฝ่าเท้า
ฝ่าเท้าหลังหลังข้างบนกับหลังหลังบนข้างล่างนี่มันจะเป็นพวกปวดไหล่
อืม
ผู้ใดมีปัญหามันสิดังตึกตึกตึกคือเส้นเอ็น
นี่ นี่แหละครับ ท่าน ท่านผู้ชมครับ อ่า คุยไปคุยไปก็แฮ่งได้ความรู้เดะบาด แต่ว่าเท่าที่ฟังมาแปลว่าเพิ่นรู้จริง รู้จริงที่ไปศึกษาเรียนรู้มา ก็สามารถอธิบายได้ ก็ทำให้พวกเราได้รู้ไปนำครับ
บางคนก็สิว่าอิหยังคือสิอยู่เท้า ประสาทศูนย์รวมเราอยู่เท้าหมดสมอง หู ตา จมูก อยู่ที่เท้าหมด ก็อื่นกดจุดสะท้อน จุดเด่นของเขาคืออยู่ฝ่าเท้า
สะท้อนอวัยวะต่างๆคือว่าบ่
แม่นค่ะ
บ่แม่นว่าปวดหั้นปวดนี่เป็นหยังคือบ่บ่บ่มาบีบว่ามันปวดเป็นหยังคือนวดแต่เท้าติ
แม่นค่ะ ยังเหลืออยู่ที่ฝ่ามือ ฝ่ามือมันก็มีจุดของเขาอีก
อืม นี่
ฝ่ามือจะมีคอ
อืม
บ่า นี่ตรงเนื้อนตรงนี้จะเป็นบ่าไหล่ของเรานี่
อืม
สังเกตได้เลยของผู้ใดตึง นี่คือของพี่คนนี้ เพิ่นจะปวดไหล่ราวไปแอะ
อืม
มันจะเป็น มันจะนวดเห็นไหมเนี่ย เขาก็มากดตรงนี้ <coughs> อย่าง อย่างหน่อย ประมาณหนึ่งนาที
อ่าเดี๋ยวโทษโทษก่อน ตอนนี้ระยะนี้แหละมีความรู้สึกว่ามันปวดวันนี้
อ่า
พอมันปวดวันนี้เจ้าของก็เลยบีบเอานี่บีบ
แม่นค่ะ
บีบพอพอบีบนี่แล้วมันก็มีแห้งในบัดมีแห้งหมดโตเลย
แม่นค่ะ
นี่นี่มันเป็นหยังคือปวดวันนี้บัดคอ
มันปวดตัวนี้คือเราปวดไหล่
นี่
ตรงไหล่ตรงคอตรงนี้ลงมาข้างหลัง
อืมเอาแต่ตอนนี้เพิ่นกำลังนวดมือครับนวดมือมือนวดนิ้วนำบ่
แม่นค่ะ พวกนอนไม่หลับ พวกท้องอืดปวดหัวก็จะอยู่นี่หมด เห็นไหม มันเป็นด่าน เป็นเถาเป็นด่าน
นี่บ่รู้ดอกแต่ว่าถ้าว่าแต่ปวดตรงมือบ่ว่าสิเป็นนิ้วนิ้วนางก็ตามนิ้วกลางก็ตามหรือจุดใดก็ตามพอมันปวดเจ้าของก็บีบเองบีบแล้วมันก็มีแรงบัดก็เซาเซาปวดบ่รู้จักว่ามันจุดใดถ้ากำมือยากยากก็
แม่นค่ะ
ก็มานวดเอาเองเจ้าของเมื่ออายุหลายแล้วมือสิแข็งเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าถ้าได้มานวดเท้านวดมือประจำนี่ ก็บ่แม่นสิ ทำให้ สุขภาพดีอยู่บ่บัด
แม่นจ้ะ จุดเด่นคือเออจุดเด่นคือมือกับฝ่าเท้า
อวัยวะต่างๆ เลือดไหลเวียนพร้อมบ่
แม่น
มันพ่อเพิ่น มี คอร์สนวดฝ่าเท้า นวดมือเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังจากนวดฝ่าเท้ามาก็มีแห้งตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังมือขวา นวดมือนี่ก็รู้จักแม่นบ่ครับว่าตอนนี้มือมันมันกล้ามเนื้อบันไดมันมันผิดปกติ
แม่นจ้ะ
มันตึงมันหย่อนอยู่บนใดรู้ว่าตอนนี้บนนี้มันตึงมันน่าจะมีผลต่อตัวนี้ตัวนี้บ่
แม่นจ้ะ
ตอนนี้เอาลองบอกเบิ่งนี่ใน มือขวานี่ล่ะ เท่าที่คลำเบิ่งนี่ บนใดมันตึงผิดปกติแปลว่าตอนนี้เป็นอันนั้นเป็นนี่ลองว่าเบิ่งนะ
อืมตัวนี้จะปวดไหล่จ้ะ
อืม
ปวดไหล่นิดๆแล้วคนเป็นปวดไหล่มากๆคือ จนนอนบ่หลับนี่คือ เส้นตัวนี้มันจะขึ้น เป็นคู่ขึ้นสันขึ้น
แต่คนทั่วไปบ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นหยังคือนอนบ่หลับเจ้าของเป็นหยังคือ
แม่นจ้ะ
เป็นอาการนั้นอาการนี้
แม่นคือ
พยายามหลีกแหน่ท่านผู้ชมอาจจะบ่เห็น
ไปทางคุณ มันจั่งสิเห็น
เอาที่นี่ข้างซ้ายไป ข้างซ้าย เท่าที่คลำเบิ่งแล้วนี่กล้ามเนื้อวันใดมันผิดปกติ หรือว่ามันมันดีอยู่หรือว่ามันบัดนี้มันตึง
ก็เป็นคือกันข้างนั้นค่ะแต่ว่า ตรงนี้บ่บ่เป็นหลายคือข้างนั้นเพราะว่า
โอ้
ตรงนี้มันจะ
เนี่ย
ถ้าคนเป็นขึ้นขึ้นเอ่อเขาเอิ้นขึ้นคูขึ้นสันตรงนี้มันจะทำให้ปวดไหล่และปวดศอก
อืม แปลว่าด้านขวานี่ มันมีปัญหากว่าด้านซ้าย
แม่นจ้ะเพราะว่าเราแรงซ้ายเราแรงขวา